ธุ ขอนิมนต์พระคุณเจ้ากลุ่มเมตตากรุณาเป็นตัวแทนคณะสงฆ์ลงรับประเคนภัตตาหารขอนิมนต์ครับ จะขอเจริญพร คณะเจ้าภาพศรัทธาได้ประเคนภัตตาหารพระคุณเจ้า ขออนุโมทนาเจ้าภาพศรัทธา เจ้าภาพภัตตาหารเช้าวันนี้มี คุณแม่สมศรีโลกกิติคุณพร้อมครอบครัวลูกหลาน คุณลุงมหาสมเจตคุณป้าต้อยชัยราช ลุงศักดิ์ป้ายุ้ยจากเสน่ห์ชายน้ำยมตาหมอนรงค์ยมยายพรสวรรค์จากท่ามะแกงครับแล้วก็ ศรัทธาพี่น้องชาวบ้านปอกป่ายาง ศรัทธาพี่น้องชาวบ้านห้วยน้ำเย็น ทุกท่านทุกคนดูไกลๆน่าจะเป็น อนุโมทนาเจ้าภาพศรัทธาบ้านห้วยน้ำเย็นพวกเราทุกท่านทุกคนนะครับ เช้าวันนี้ก็ฝนตกเป็นปกติ ครับหมู่ครูบาอาจารย์ ขอโอกาสครูบาอาจารย์ว่าถ้าวันไหนฝนตกขอเมตตาว่าไม่ออกรับบิณฑบาต เพราะว่า ไหนจะร่ม ไหนจะบาตร ไหนจะจีวรแล้วก็ไหนจะรถพ่วงครับ ผมไม่กลัวอย่างอื่นผมกลัวร่มกับรถพ่วงไปเจอกันนี่แหละครับ ท่านขอโอกาสครูบาอาจารย์แล้วก็ขออนุโมทนาศรัทธาสาธุชนเจ้าภาพทุกท่านทุกคนครับขอเมตตาครูบาอาจารย์ได้ อนุโมทนาสาธุการได้พร้อมเพรียงกันครับผม สาธุ สาธุสาธุ อนุโมทามิ การนี้ขออนุโมทนา <coughs> มูลนิธิสถาบันพลังจิตานุภาพหลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ถวายปัจจัยภัตตาหารเป็นเจ้าภาพภัตตาหารพระคุณเจ้าในเช้าวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 เป็นจำนวนปัจจัย 10,000 บาท คุณประเทืองคุณหาไทยทิพย์หอมหวนพร้อมครอบครัว ศรีเจริญหลังคาเหล็กทิพย์เจริญคอนกรีตถวายปัจจัย 1,000 บาทคุณธนวัฒน์คุณอุไรวรรณกิติบรรพชา268 บาทคุณสุภาพรศรีหาเลิศ100 บาท คุณอารีวรรณชัยคำพา100 บาทคุณทิวา100 บาทคุณอนันต์10 บาทคุณสิโรจน์ รัตนจินดาทำบุญหล่อพระหล่อบุรพาจารย์เป็นปัจจัย200 บาทคุณบัณฑิต ภูวิภูพินโย รวมปัจจัยภัตตาหารเป็นปัจจัย50 บาทคุณอุตสารัศมี รวมปัจจัย200 บาทคุณมลิวรรณ บุตรสปิน100 บาทท่านพระอาจารย์พวนทิตะเมโท ร่วมสร้างสภาสมาธิสากล หลังที่2เป็นปัจจัย 5,000 บาท ท่านพระอาจารย์สำราญมังคระโยธาร่วมทำบุญหล่อรูปเหมือนบุรพาจารย์ 900 บาท แล้วสร้างสภาหลังใหม่ 900 บาท เป็นปัจจัย 1,800 บาท คุณทิติมาจ้อยสิริร่วมบุญหล่อรูปเหมือนบุรพาจารย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์เป็นปัจจัย 300 บาทครับ ขออนุโมทนาสาธุการในกุศลเจตนาทุกท่านเจ้าภาพในเช้าวันนี้ครับ สาธุ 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 อนุโมทามิ ครับ รูปเหมือนบุรพาจารย์ที่หล่อ ในวันที่ 7 มิถุนายนจะมีอยู่ 4 องค์ คือ มี รูปเหมือน หลวงปู่บุรพาจารย์หลวงปู่มั่นภูริทัตตมหาเถระหลวงปู่กงมาจิรปุญโญ แล้วก็รูปเหมือนท่านเจ้าคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังสิรินทโร แล้วก็รูปเหมือนตาพระขาว ครับทั้งหมด 4 องค์ แล้วก็มี หล่อรูปเหมือนทั้ง 4 องค์นี้จะประดิษฐานที่ สภาสมาธิสากลหลังใหม่ แล้วก็ รูปเหมือนท่านดร.บาบาซาฮิบเบกาแล้วก็ท่านอนาคาริกธรรมปาละ จะประดิษฐานที่ ลานบุรุษใจเพชรกลางแจ้ง ครับ ในใจก็ตั้งความปรารถนาว่าอยากจะรวม บุรุษบุคคล ที่ เป็นผู้อุทิศตนต่อพระศาสนาเอาไว้ให้ลูกให้หลานได้ดู เอาไว้ให้เรื่องราวได้บอกเล่าสืบต่อกันไปครับ คำว่าบุรุษนี่ไม่ได้หมายถึงผู้ชายนะ หมายถึงคนหมายถึงบุคคลครับเหมือนพระเจ้าท่านว่าเหมือนนางมณีเมขลา ถามพระเจ้าว่าถามพระโพธิสัตว์ถามท่าน มหาชนกว่า ทำไมถึงลอยคออยู่ในท้องทะเลที่หาฝั่งไม่ได้ถึง7 วันเนี่ยทำไมยังลอยคออยู่ได้ มีเหตุผลอะไร ท่านตอบว่าวายเมเทวปุริโสยาวะอัตสนิปทา โพธิสัตว์ท่านว่าเกิดเป็นคนนะ ต้องเพียรพยายามจนกว่าจะเกิดความสำเร็จ เกิดเป็นคนฉะนั้นคำว่าบุรุษในที่นี้ ไม่ได้หมายถึงว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายแต่หมายถึงว่าเป็นคนที่ มีใจเพชรวชิโรดมเนี่ยบุคคลผู้มีใจเพชรนั้นอยากจะตั้ง อนุสาวรีย์เอาไว้ให้ลูกหลานได้เล่าได้บอกได้สืบต่อกันว่าท่านผู้นี้เคย เผยแผ่เคยอุทิศตนเอาชีวิตเป็นประกัน ทำงานบูชาพระพุทธเจ้าจนถึงที่สุดแม้ท่านอนาคาริกธรรมปาละคน ศรีลังกาท่านอุทิศตัวเองไปนอนเข้าไป ประท้วงจนได้เจดีย์พุทธคยาที่พวกเราได้เข้าไปทำศาสนกิจในปัจจุบัน สมัยนั้นทั้งค้อนทั้งก้อนดินสารพัดทำร้ายท่านพร้อมคณะท่านก็ยังอุตส่าห์ต่อสู้ดิ้นรนนะ แล้วก็ ตัวท่านเองก็ยัง สร้าง เรียกว่า สมาคมมหาโพธิ์ในเมืองอินเดียเพื่อจะนำพุทธสถานกลับมาเป็นสมบัติของชาวพุทธ สุดท้ายของชีวิตท่านอธิษฐานว่าขอให้ตายไวๆท่านว่าขอให้ข้าพเจ้านี่ตายไวๆเพื่อจะได้กลับมาเกิดใหม่สร้างงานพระศาสนาไวๆครับ ชาตินี้มี ข้อแม้มีพันธะมีภาระอยู่หลายเรื่องมีข้อจำกัดในการทำงานหลายเรื่อง ให้ข้าพเจ้าได้ตายไวๆเพื่อจะได้กลับมาถวายงานพระพุทธเจ้าอีก แม้ท่านดร.บาบาซาเฮบอัมเบกาโพธิสัตว์ ตัวท่านเองก็นำพาพี่น้องชาวพุทธ นะ ได้นำพาพี่น้องจันทานได้ประกาศตัวเป็นชาวพุทธในสมัยนั้น 500,000 คน จนบัดนี้มีคนที่เป็นชาวพุทธในเมืองอินเดียนี่จำนวนหลายสิบล้าน ท่านก็อุทิศตัวเองทั้งวันที่มีความกดดันในประเทศชาติบ้านเมืองทั้งเรื่องศาสนาทั้งเรื่องกฎหมายครับท่านผู้นี้ถูกกดดันมาก่อน โดยความที่ตัวเองเป็นคนวรรณะต่ำก็อยากจะต่อสู้ดิ้นรนกับ ความอยุติธรรมในสังคมจึงได้ ไปอุตส่าห์ไปเรียนข้ามน้ำข้ามทะเลไปเรียนถึงอังกฤษ จบ กฎหมายมาจากอังกฤษก็มาเขียนกฎหมายที่อินเดีย ครับแล้วก็นำพาพี่น้องประกาศตัวเป็นชาวพุทธปลูกรากฝังลึก นำพุทธศาสนากับแดนพุทธภูมิ เอาชีวิตเป็นเดิมพันเพื่อถวายงานพระพุทธเจ้า อยากจะให้เป็นแรงบันดาลใจไว้กับหมู่ครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์ญาติโยมพี่น้องเวลาที่เห็นรูปเห็น รูปหล่อท่านเหล่านี้เราจะได้มีเรื่องราวบอกให้ลูกให้หลานฟังว่าท่านเหล่านี้ล่ะคือคนที่เอาชีวิตเป็นเดิมพันบูชาถวายงานพระพุทธเจ้าจนถึงแก่ชีวิตตัวเอง ครับอยากจะเป็นที่ยกย่องเชิดชูกับชาวพุทธเราไม่เลือกว่าท่านผู้นั้นเป็นคนประเทศใดท่านผู้นั้นเป็นใครแต่เมื่อถวายอุทิศตนต่อพระศาสนาถวายอุทิศตนเพื่อเป็น บาทเป็น แขนเป็นขาเป็นกำลังให้พระพุทธเจ้าเป็นบุคคลผู้ที่ถวายตัวแต่พระศาสนาพวกเราก็ยกย่องเชิดชูจะเป็นพระเป็นฆราวาสถือว่าชีวประวัติของท่านเหล่านั้นเป็นที่น่าศึกษา จึงได้ หล่อท่านเหล่านั้นขึ้นมาเพื่อบอกเล่าเรื่องราวให้ลูกให้หลานได้ฟังว่าความเป็นชาวพุทธที่อยู่ในเมืองไทยแล้วในโชคดีเหลือเกิน พวกเราโชคดีที่สวดมนต์ไม่มีใครมาห้ามพวกเราเดินจงกรมไม่มีใครมาว่านั่งสมาธิไม่มีใครมาตำหนิครับ แต่ในบางพื้นที่ปัจจุบันนี้เองแม้แต่ชาวพุทธเรา ไปสวดมนต์ไปเดินจงกรมมีคนมาทำร้าย เมื่อปีที่แล้วเนี่ยมีการ ประกาศพุทธชยันตี พี่น้องบางหมู่บ้านประกาศตัวเป็นชาวพุทธ มีเพื่อนต่างศาสนาเข้ามาทำร้ายถึงเข้าโรงพยาบาลก็มี ครับนั้นความเป็นที่ ต่อสู้ดิ้นรนเพื่อพระศาสนานี่จึงเป็นบุคคลผู้น่ายกย่องเชิดชู จึงได้หล่อรูปเหมือนท่านดร.บาบาซาเฮฟอัมเบกาโพธิสัตว์ แล้วก็ท่านอนาคาริกธรรมปาละ ผู้ที่รื้อฟื้นงานพระศาสนาขึ้นมาให้ชาวโลกได้มองเห็นครับเอาตั้งไว้ในลานบุรุษใจเพชรเพื่อให้ลูกหลานได้รู้ว่าท่านเหล่านี้เป็นบุคคลผู้ที่ อุทิศตัวเอง ในงานพระศาสนาจนถึงที่สุดของชีวิต เอาไว้ให้ลูกให้หลานได้ดูเอาเรื่องราวท่านเหล่านี้ไว้บอกไว้กล่าวไว้สอนลูกหลานฉะนั้นปีนี้ก็เลยมีการหล่อครูบาอาจารย์หล่อรูปเหมือนท่านผู้ที่อุทิศตนพระศาสนา ทั้งหมดมีอยู่ 6 องค์ทั้งหมด 6 องค์แล้วก็ได้วางศิลาฤกษ์สร้างอาคารสภาสมาธิสากลเมื่อวานฝนตกนะวันก่อนนี่ <coughs> โดยความอนุเคราะห์จาก องค์การบริหารส่วนตำบลท่าตอน เอายามาฉีดเพื่อไล่ยุงให้ ครับ ก็เพิ่งรู้ว่าพอฉีดเสร็จแล้วยาก็ไปแล้วแต่ยุงก็ยังอยู่ พอฝนตกมาก็ออกมาปรากฏตัวหมู่ครูบาอาจารย์พระเจ้าประสงค์นั่งสมาธิเมื่อวานเมตตาหลวงพ่อพระครูนิรมิตวิทยากรมาแสดงธรรมโปรดหมู่ครูบาอาจารย์มาให้โอวาทธรรมก็สู้ยุงไปด้วยเมื่อเช้าครูบาอาจารย์ลงมานั่งสมาธิ แล้วที่นี่พิเศษอย่างหนึ่งก็คือไม่มีการตอบโต้ นั่งนิ่งๆแล้วก็หวานยุงเลยละที่นี่ ครับฉะนั้น <coughs> หมู่ครูบาอาจารย์เห็นใจครูบาอาจารย์ผู้มาประพฤติปฏิบัติอย่างนี้หลวงพ่อท่านสอนว่าคุมอากาศได้นะเป็นผลสัปปายะกับการประพฤติปฏิบัติของคนทำสมาธิภาวนา ก็พยายามสร้างสถานที่ด้วยความจำกัดด้วยงบประมาณแล้วก็จำกัดด้วยเวลาจึงได้ศาลาปัจจุบันนี้ขึ้นมาพอได้คุ้มแดดคุ้มฝน ครับวันนี้อาคารขนาด 40 คูณ 50 เมตร หมู่ครูบาอาจารย์100 รูปเดินจงกรมเต็มซะแล้ว เต็มแล้วด้วยความโลภของตัวเองเนี่ยอยากจะขยายงาน ทำสภาให้ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมพอได้คุ้มแดดคุ้มฝนสำคัญที่สุดก็คือพอได้กันยุงให้ครูบาอาจารย์เวลาได้ทำสมาธิภาวนา เพราะว่าเวลาที่ <coughs> ทำสมาธิเนี่ย เวลามียุง ก็เป็นเครื่องรบกวนอย่างหนึ่งแต่ถ้าครูบาอาจารย์อยากจะเอาอย่างบูรพาจารย์พวกเราอย่างหลวงปู่กงมาเจรปุญโญนี่ ท่านนั่งสมาธิแล้วยุงก้นป่องมันมากัดนะท่านก็ต่อสู้ดิ้นรน นั่งสมาธิทั้งคืนจนเช้า พอลืมตาขึ้นมานี่ เลือดเต็มจีวรเต็มผ้านี่สีธนะท่านไปหมด ตั้งแต่บัดนั้นมายุงไม่กัดท่านอีกเลยครับ ถ้ารูปใดจะลองก็ได้ครับแต่ตอนนี้ผมยังไม่พร้อมครับ <laughs> ผมก็เลยขอสร้างสภาไว้ก่อนนะเผื่อว่าหมู่ครูบาอาจารย์มาประพฤติปฏิบัติในรุ่นต่อไปจะได้ มีที่ปลอดภัยในการประพฤติปฏิบัติทำความภาคความเพียรสมาธิภาวนาครับ ถ้าบอกว่ารู้จักวัดป่าสมเด็จพระญาณวชิโรดมไหมโอ้ยรู้ตั้งแต่ศาลาหลังยุงกัดนั่นจะได้คุยได้ว่าเนี่ยเรามาตั้งแต่สภาหลังใหม่ยังไม่เกิดขึ้นฉะนั้นปรึกษาญาติโยมพุทธบริษัทญาติโยมในวัดป่าแล้วคณะศิษยานุศิษย์ในท่านเจ้าพระคุณสมเด็จแล้วว่าเรามาสร้างสภาหลังใหม่กันเถอะเพื่ออนุเคราะห์สงเคราะห์หมู่ครูบาอาจารย์ให้เป็นสุขาปฏิปทาขิปาภิญญาที่หลวงพ่อท่านพูดถึง ให้ปฏิบัติสะดวกสบายและได้เห็นธรรมง่ายๆครับไม่ต้องมานั่งต่อสู้กับยุง วันไหนถ้าจบจากนี้ไปนะครับ 2-3 วันหลังจากที่ฝนตกแล้ว ทีนี้ก็จะเป็นแมงเม่าแล้วครับ อุปสรรคในการประพฤติปฏิบัติก็จะมีแมงเม่าขึ้นมามียุงมาครับถ้าฝนตกมาก็สาดไปทุกอนูถ้าลมพัดมาพาฝนเข้ามาด้วยในสภาก็เปียกทุกอนูเหมือนกัน ฉะนั้นด้วยความ ประพฤติปฏิบัติด้วยความยากลำบากอย่างนี้จึงอยากจะถวายความ สะดวกสบายในการประพฤติปฏิบัติกับครูบาอาจารย์และไม่ใช่เพียงคณะครูบาอาจารย์ที่มาประพฤติปฏิบัติแม้ สหธรรมิกที่เดินทางมาจากประเทศต่างๆมีหมู่พระเจ้าพระสงฆ์ด้วยแม่ชีด้วยก็จะได้พลอยได้อานิสงส์จากการสร้างสภาหลังใหม่นี้คิดสรตะแล้ว งบประมาณในการสร้างสภาหลังใหม่ วิศวกรคำนวณอุปกรณ์พร้อมค่าแรงแล้วเป็นงบประมาณทั้งสิ้น84ล้านบาท ตอนนี้ในวัดมีปัจจัยอยู่1ล้านบาทถ้วน แต่ก็ช่างเถอะไม่เป็นไรผมคุยกับท่านเจ้าอาวาสกราบเรียนหลวงปู่แล้วว่า <coughs> เราสร้างจะ10ปี20ปีเสร็จก็ไม่เป็นไรไม่มีปัญหาทำหลังใหญ่ไว้ก่อนพอทำหลังเล็กแล้วต้องขยายหลังใหญ่ครับมันก็เป็นอุปสรรคเป็นปัญหาเสียดายปัจจัยญาติโยมอธิษฐานมาแต่พอได้ทำหลังใหญ่แล้วกว่าจะเสร็จจะใช้เวลานานเพียงใดก็ไม่มีปัญหาแต่พอได้พักพาให้ครูบาอาจารย์ได้พักพาอาศัยในการประพฤติปฏิบัติอย่างน้อยๆได้กันยุงไว้ได้ปรับอากาศในวันที่ร้อนมากๆได้อย่างนี้ถือว่าเป็นประโยชน์กับการประพฤติปฏิบัติครับฉะนั้นก็เลยลงความเห็นกันในที่ประชุมว่าเราสร้างสภากันเถอะเนาะเพื่อจะได้เป็นที่ประพฤติปฏิบัติถวายความสะดวกในการประพฤติปฏิบัติของครูบาอาจารย์ครับนั้นก็ขอลำดับนี้ขอเมตตาหลวงปู่ได้นำพาคณะพระเจ้าประสงค์ครูบาอาจารย์ได้สวดลักขีสวดอิติปิโสสรรเสริญคุณพระรัตนตรัยเป็นลำดับครับ รัตนตยานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระรัตนตรัย รัตนตยเตชะสาด้วยเดชแห่งพระรัตนตรัย วิริยังคานุภาเวนะด้วยอานุภาพคุณงามความดีบารมีธรรม ในท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังสิรินทโร และอำนาจแห่งการประพฤติปฏิบัติของคณะสงฆ์หมู่ใหญ่ จงเป็นมหันตเดชานุภาพส่งเสริมน้อมนำให้ท่านเจ้าภาพทุกๆท่านจงเป็นผู้มีอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติความปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นสิ่งที่ชอบประกอบด้วยธรรมนำมาซึ่งความสุขแก่ท่านแก่ครอบครัวของท่านแก่สังคมและสายงานของท่านแล้วไซขอความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จแด่ท่านในที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อ ยะถาวาริวหาปุราปาริ
ปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโต
ทินังเปตานังอุปกปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังกิปเมวะสมิจโตสัพเบปุเรนตุสังกปาจันโดปนารโสยธามณิโชติระโส
ยะถา
สัมบิติโยวิวันจันโต สัมบาโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตารายโยสุขีดีคายุโกภวะสัมบิติโยวิวัจจันโตสัมบโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตารายโยสุขีดีคายุโกภวะสัมบิติโยวิวัจจันโตสัมบโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตารายโยสุขีดีคายุโกภวะ อาภิวาดนาสิริสา
นิจังพุทธาปจายโน
จตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลังอัคคัตโตเวปัสสนานังอาคังธัมมังวิจาร
ณตัง
อาเกบุตเทปัสสนานังดักขินเยอนุตเรอาเกธัมเมปัสสนานาวิรากุปัสสเมสุเก อาเกสังเกปัสสนานาปุญญาเกเตอนุตเร อากัสสมิงดานังดาดาตาอาคังปุญญังภวัตติอาคังอาโยจวันโนจายะโสกิติสุขังบาลัง อากาสดาตเมธาวีอาคังธรรมาสมาหิโตเดวะบุโตมนุสโสวะอากปัตโตปโมดติ ภวตุสัพพมังคลัง
รักขันตุสัพพเทวตา
สัมภพุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเตภาวตุสัมปมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัมปธัมมานุภาเวนะสดาโสทิ
ภวันตุเต
ภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัมปสังฆานุภาเวนะสดาโสทิ
ภวันตุเต
ปฏิสังขายโยนิโสปินดาปาตังปฏิเสวามิเนวดวายนามาทายนามันดานายนาวิปุสนาย ยาวาเดวาอิมัสสกายสักดิติยายาปนาย สุปารติยาพระมจริยาโนกหายาอิติปุรานันจเวดานังบริหังคามินาวัน ดานังนาอุปาเดสามิ ยาตราจเมบาวิสติอนวัจตาจัก โรจ ติ สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ
ยะถาสุขังปริปุญชถาภัตตาหารทั้งปวงนี้ที่พระพุทธเจ้าได้พิจารณาแล้ว ขอท่าน